จ้า รอพ่ออยู่รถนั่นแหละ นั่งตรงนั้นแหละลูก นั่งรอตรงนั้นแหละ ไม่เอาไว้นั่นแหละ หนูจะมาทำไม เออ รอตรงนั้นแหละ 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 มันจะตก ไม่เอา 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 เอาวางไว้ ไป ไป ไปยืนตรงนั้น เออ นั่งรอตรงนั้นแหละ นั่งรอในร่มเด้อ โอเค <laughs> จะได้ปลากินไหมเนี่ย ฮะ ได้ปลาไปทอดบ่น่ะ มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง เขาเผาบ่ เอ้ย อย่า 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 เอ้ย ติด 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 เฮ้ย โอ้ โอ้ ตก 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 ฮะ เก่ง หลบก่อน อุ้ย อะไร ดูครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ แหม หมานอยู่ หมานหมาน พ่อหมานนะ มา มา มาตรงนี้ มา มา มาจับปลาช่วยพ่อ โอ้ หนูมาจับทำไม ไปจับปลาช่วยพ่อน่ะ จ๋า อุ้ย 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 ไหน ไหน ไอ้นั่นอยู่ไหน เอาคุถังมาแล้ว จ๋า จ๋าลูก ปูมันหมาน เอา ติดอะไรเนี่ย ติดหัว ติดหัว
ปลาติดหัว
ปลาติดหัว ได้เยอะไหม
เยอะ โอ้ย
จับดีๆ
โดด
มันโดด
โดดไป
มันโดดไป จ้า ตัวน้องเหือ
เอ้ย
<laughs> จ้า มันติดหัว หัวติด โดด โดด โอ้ ติดหัวอีกอะ เอาไป จ้า
ติดหัวอีกอะ
ติดหัวอีกอะ เอาไปก้อย เอาไปลาบ ปลาตะเพียน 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 จับได้ไหม จับได้ไหมน่ะ หนูจับได้ไหมอะ จับเร็ว จับให้ทันหน่อยเฮ้อ โอ้ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ใช่ เดี๋ยวตัวเล็กเอาไปปล่อยคืน เอาไว้กินปีใหม่ ฮะ จับเอาดิ จับเอง เอาเอง จับเอง อ๋อ โอ้ย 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 จับดีๆ เด้อ จับดีๆ เด้อ
ครับ
จ้า ตัวนั้นเฮ้อ มาครับ จะมาครับทำไมล่ะครับ หนูก็จ้าตัวเนาะ อ้าว ลบแบบนี้ โอ้ ได้คู่น้อยหนึ่งเลย มันมัน เดี๋ยวดูก่อน นี่ เอาตัวใหญ่ไว้ ตัวใหญ่ไป ตัวใหญ่ไป